ดวงเดือนมีนาคม 12 ลัคนาจะยังไงมาดูดวงกันจ้า ลัคนาพิจิกจริงๆเป็นเดือนที่โอเคนะคะ เสน่ห์แรงด้วยแล้วก็การเงินขยับดีขึ้นเห็นการเงินขยับดีขึ้นชัดเจนแต่ว่ามันจะปลายเดือนไปแล้วนะคะการเงินก่อนละกันอะเรื่องการเงินดีขึ้นสามารถมีเงินพิเศษเงินใหม่ๆรายได้ที่1 2 3อะไรอย่างเงี้ยมาหมดนะมันอยู่ที่ว่าต้อง action เยอะต้องขยันเยอะพิจิกเป็นดาวอังคารอยู่แล้วอะค่ะมันต้องขยันนิดนึงเพราะฉะนั้นน่ะ มีงานที่1งานที่2งานที่3อะเงินมันมาหมดมันแล้วแต่ว่าเรามีกี่ช่องทางนะคะ20ไปแล้วการเงินดีมากเจรจาเรื่องการเงินเจรจาอะไรก็แล้วแต่ประสบความสำเร็จค่อนข้างง่ายแล้วก็เหมือนฟลุกอะมากกว่าที่เราคาดหวังไว้เพราะฉะนั้นน่ะค่อนข้างดีเลยในเรื่องของการเงิน มาดูเรื่องการงานเรื่องการงานดาวการงานเราเป็นดาวอาทิตย์นะคะตอนนี้ดาวอาทิตย์ ถ้าอยู่ตรงเนี้ย ก่อนวันที่14ช่วงครึ่งเดือนแรกอะจะหงุดหงิดเรื่องการแก้ปัญหางานเก่าๆเอามาทำใหม่หงุดหงิดกับเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมงานช่วยอะไรเราไม่ได้ค่ะเราต้องเอาตัวรอดของตัวเอง ทำของเราให้ดีที่สุดอย่าเพิ่งไปคาดหวังว่าคนอื่นจะช่วยเราเยอะหรืออะไรเยอะทำของเราไปก่อน ยาวจนถึงวันที่14หลังวันที่14น่าจะมีงานใหม่ๆเข้ามา งานใหม่โปรเจกต์ใหม่อะไรใครที่รองานใหม่ๆอะไรแบบนี้สามารถมีเข้ามาได้แล้วก็เราดูค่อนข้าง happy แล้วก็สนุกกับงานที่เราได้รับมอบหมายหรือว่างานใหม่ที่มันเข้ามานะคะใครที่อยากเริ่มงานที่2งานที่3เริ่มหลังวันที่14ดูโอเคนะคะ แต่จริงๆพิจิกเริ่มไปเลย ทั้งเดือนเลยไม่จำเป็นต้องรอหลังวันที่14ก็ได้แต่แค่14มันเด่นเรื่องมีงานใหม่สำหรับแบบรอสัมภาษณ์ใหม่งานใหม่ย้ายงานไปเลยอะไรอย่างเงี้ยสามารถมีเข้ามาได้แต่ถ้าเราแค่จะงอกงานที่2งานที่3คุณสามารถทำได้เลยนะคะรีบทำก่อนดาวพฤหัสย้ายก็จะดี ดาวพฤหัสย้ายเดือนพฤษภาคมปีนี้นะคะ รีบเริ่ม สำหรับเรื่องความรักก็ดีนะ สำหรับคนที่มีคู่นำโชคมาให้นะคะคู่แบบช่วยเหลือเราค่อนข้างดีช่วยเหลือเรื่องการเงินอาจจะได้ของขวัญหรืออะไรประมาณนี้ก็ได้เอาใจใส่กันค่อนข้างดีค่ะสำหรับคนที่โสดสามารถมีคนใหม่เข้ามาได้มีคนมาชอบอะไรอย่างเงี้ยทำให้เรารู้สึกสดชื่น มันจะเป็นช่วงที่เราก็มีเสน่ห์ด้วยแล้วก็มีคนเข้ามาค่อนข้างง่ายนะคะแต่แนะนำสำหรับพิจิกเรื่องสุขภาพดาวเจ้าตัวอยู่มรณะแปลว่าสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง วิธีการแก้คือเดินทางออกจากบ้านไม่ต้องกระจุกเป็น introvert อยู่ในบ้าน จะแก้เรื่องสุขภาพนะคะ ระยะเวลาของลัคนาพิจิกนะคะ 1-10 การงานวุ่นวายเหมือนเดิม แก้ปัญหาเก่า ภาระเก่าเอามาทำใหม่แก้ใหม่นะคะ 11-20 11-20 จะเด่นเรื่องงานใหม่ๆ สัมภาษณ์งานใหม่ หางานใหม่ งานงอก แบบงานที่เราจะหาเงินเพิ่มอะไรแบบนี้ค่ะ ค่อนข้างดี แล้วก็ 21-30 จะเด่นเรื่องการเงิน เจรจาเรื่องการเงิน ยื่นเอกสารเรื่องการเงินอะไรแบบนี้ค่อนข้างโอเคนะคะ